โอ้ โอ้ โอ้วิ่ง โอ้ ทุกคนครับ ในเช้าที่ สุดหลอน แบบชิบหายวายวอด เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะรอดจาก ไอ้เจ้าปีศาจที่มันร้องโหยหวนแบบดังชิบหายวายวอดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เออ โอ้เปิดมาเจอตัวอะไรมาอ๋อไม่เจอทุกคน โอเคเราจะพยายามตามเพื่อนไปนะทุกคนเกมนี้ก็เป็นเกม หนีพวกตัวที่เกี่ยวกับเจ้าคริสต์มาสนะทุกคน ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันอะ เปิดปิดไฟเปิดปิดไฟ เสียงโคตรแบบ รำคาญจัดเลยทุกคนรำคาญหูทำไมผมรู้สึกผมวิ่งช้ากว่าคนอื่นวะ เอา เออแล้วเพื่อนเขาวิ่ง speed อ้ำ อ้ำซอยคอยแน่เอ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ผี ผี โอ้ my god ผี ผี โอ้ มัน โอ้ โคตร so spooky จัดเลย โอ้ยช่วยผมด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ย รอผมด้วยครับพี่ พี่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 รอผมด้วย ผมวิ่งช้าผมผม อ๋อกดชิปได้ทุกคน อะไรอะ อ๋อศพคนตาย Find the lost child อ๋อ เราเจอกับเด็กที่สูญหายนะทุกคน อ๋อโอเค มี stamina ด้วยนะทุกคน ทางที่ดีควรหยุดใช้ก่อน ตอนแรกผมนึกว่าเป็น เอช พี นะ แต่มันดันเป็น stamina เฉย อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเรามาทัศนศึกษา ทัศนศึกษาดูผี ผมหวังว่าเราจะไม่เจอผีอยู่ด้านหน้านะอิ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  เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรขนลุก โอ้ไอกลัวโอ้ฟังไหนผี ผีมาฝั่งไหน ผีมาฝั่งไหนนี่ เพื่อนๆทั้งหลายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อนหลาม ไปกับน้อนหลามดีกว่า เออเออตกใจ ไม่มีอะไรหรอกทุกคน ค่อยๆหนีตามเขาไปดีกว่า เอะ ซิบหายอะ ซิบหายอะตัวอะไรอะ ทุกคนตัวอะไรอะ ทุกคนตัวอะไรทุกคน ตัวอะไรวะ ชิบหายอะชิบหายแล้วโคโซ spooky เลย ทำไมมัน spooky จังวะ เกมนี้มันอะไรกันเนี่ย ขนลุกหมดแล้ว โอ้ มัน โอ้ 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 วิ่ ก โอ้ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้โอ้หัวใจจะวาย เอาใหม่เอาใหม่เออเอาเฮ้ย พี่ คือผมหนีอีกตัวหนึ่งมาแล้วอีกตัวหนึ่งแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้วาร์ปมาโอ้โห ตัวอะไรวะนะ โอเคขึ้น โอ้ shit shit โอ้ตายกันหมด โอ้ขนลุกหมดแล้วโอ้ โอ้ ว้าว ว้าว ว้าวเราจะต้องเป็นยูทูบเบอร์ที่ ดีเราต้อง เอออยากรู้อยากเห็นเพราะเราคือ ยูทูบเบอร์ใช่ทุกคนเพราะเราคือยูทูบเบอร์ ดังนั้นเราควร ตามมันไป ไม่ว่ายังไงก็ตามเพราะว่า เออ เออ เออใช่เหรอวะมันใช่ที่ที่เราควรไปจริงดิมาเราล่อให้มันลงลิฟต์เอาหายเหรอเอามันหายไปแล้วทุกคนมันหายไปแล้ว อุ้ย โคตร so spooky จัดเลยอะทุกคน โคตร spooky อะขนลุกหมด น่ากลัวตัวอะไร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  ตัวอะไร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  มันกรี๊ดอะไรแย่วะขนลุกหมดเลยเนี่ยเออ เออ เออ โคตรหลอนฮะ โอ้มาด้านหลัง โอ้ โอ้ วิ่งดิวิ่งดิเอไม่วิ่งกันล่ะตายหมดตายหมด easy easy noob easy วิ่งดิรออะไร stamina หมดแล้วไม่มันไม่หมดหรอกทุกคน เราก็แค่จะ วิ่งให้มันโอเคประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวคืนแดงเดือดมาแล้ว ชิบหายอะชิบหายอะชิบหายอะ stamina ผมไม่พอเดี๋ยวปัญหา โอ้โห หนักนะเนี่ยทุกคน มันตามมาไม่หยุดเลยทุกคนทำไงอะ วิ่งดิ วิ่งดิเอ วิ่งดิเอรออะไรอยู่ วิ่งกันดิเอวิ่งดิวิ่งดิรออะไร โอ้ ศพศพเอามันตามด้วย มันตามสุดจนขอบโลกเลยใช่ไหมเนี่ยพี่โอเคยังรอดอยู่โอ้มันให้มาทางนี้แต่มันก็ไม่เจออะไรอยู่ดี เราควร ไปทางไหนดีทุกคนเสียงอะไรอ่ะอ๋อลิฟต์ลงโอเค ลิฟต์มาแค่นี้จริงดิลงมากันเยอะกว่านี้ก็ได้นะผมขึ้นดีกว่า ไม่ก็ต้องลงต่อทุกคน น่ากลัวจัดโอ้ หลอนหลอนมากทุกคนเกมนี้เกมอะไรเกมมันมีให้หนีผีอะหนีผีอย่างเดียวทุกคนเออเสียงอะไรอีกมาทางนี้ไหมเพื่อนๆทั้งหลายทางนี้มีอะไรไหมทางนี้มีอะไรไหมทางนี้ไม่น่ามีนะผมมาคนเดียวด้วยมาคนเดียวทำไมเนี่ยเออผมก็งงผมมาคนเดียวทำไมเนี่ยเพื่อนรอด้วยเพื่อนรอด้วยเพื่อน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  วิ่งหนีทำไมเนี่ยมันไม่มีผี ชิบหายมันมาปะเนี่ยเออผี อ๋อไม่ใช่คนคนคน เออ มันคืออะไรอ่ะทุกคนนะเนี่ยเราต้องรอคืนแดงเดือดเหรอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ my god เจอผีแล้วหลอน เออ เหนื่อยใจกับตัวเองความหลอนที่ไม่อาจยังถึงโอ้โห โอ้แม่งเลยอย่าบังผีเหรอถ้ามันมีเออชิบหายแล้ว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 แดงเดือดแดงเดือดแดงเดือดโอ้ อย่านะอย่านะโอ้โหแดงเดือดด้วย ตัวอะไรวะเนี่ย เอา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 อะไรของเขาเอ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 าอะไรของเขา เออต้องหลบนะอาจจะต้องหลบแท่งดำๆเออ ไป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 ลงไปกับเพื่อนเนี่ยลงไปกับเพื่อนนี่เด็กที่สูญหายอยู่ด้วยกันเอาไว้ตัวอะไรแม่งกรีดวะเสียงโคตรน่ากลัวเลย พี่คิดว่าผมกลัวไหมแม่งกรีดอะไรกันนักกันหนาวเนี่ยโอ้ หลอน หลอนนี่ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ ช่วยผมด้วยผีแม่งมา ผีแม่งมาผีแม่งมาผีแม่งมา โอ้หลอน มันจะกรีดอะไรนักหนาวะเนี่ย ขนลุกทั้งตัวเนี่ยโอ้ หายสักที โอ้โห ยังหลอนนะทุกคน ก็คงประมาณนี้แหละทุกคนหนีผีไปวันๆโอเคทุกคนก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยสำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ว้าวหนีผีอย่างมันเลยหรือเปล่าวะ